Outgoing ออกไปเที่ยวกัน Outgoing.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการ Outgoing วันนี้นะครับ พาคุณผู้ชมมา one day trip เริ่มต้นที่ตลาดน้ำกันเลย
อุ้ยจะเปียกไหมคะมาตลาดน้ำอ่ะ
มันไม่ใช่ล่องแก่งเธอตลาดน้ำที่เนี่ย มันเป็นตลาดน้ำชื่อดังก็คือตลาดน้ำดำเนินสะดวก เราจะนั่งเรือนะ แล้วก็เที่ยวเลาะไปตามคลองเพื่อดูตลาดตามจุดต่างๆ
ใช่แล้วตลาดนี้นะเป็นแบบว่าตลาดที่อยู่ในคำขวัญของจังหวัดราชบุรีด้วย
เกริ่นมาขนาดนี้เดี๋ยวน้องแอลจะท่องคำขวัญให้ฟังครับ
ขออุบไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวจะท่องให้ฟัง
อืมอุบไว้ก่อนนี่คือ
ไทยเทปใช่เดี๋ยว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 ไปแล้วเข้าไปข้างในกัน
เดี๋ยวลงลงลำนี้นะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ อันนี้เป็นเรือขุดโบราณนะคะ
เอา อ๋อปลาแอลลงก่อนเลย
อ๋อ
เรืออ่าไม้ตะเคียนท่อนซุงนะคะ
อ๋อไม้ตะเคียนใหญ่อะครับ
ใหญ่ค่ะ
โอ้
นั่งเลยค่ะ
ไม่คว่ำไม่คว่ำ ถ้าคว่ำพี่โดดขึ้นก่อนไงพี่ถึงได้ลงหลัง <laughs> หลังจากที่เราขึ้นเรือแล้วนะเนี่ยสภาพสภาพของตลาดน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็จะมีแม่ค้ามาขายอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเฮ้ยเธอ
อุ้ย
กล้วย
นี่ไงผลไม้เต็มเลยหวีละสามส
กล้วยขายไงครับ หวีละสามสิบบาทเหริอ
บ
อันนี้ขนมใส่ไส้ขายไง มัดนี้สี่สิบบาท เอาแล้วเนาะ
เอาค่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
ตั้งว่าวมากเลย
กระเป๋าตังค์ไม่ต้องเก็บใส่กระเป๋านะครับต้องควักตลอด ควักควักควักจ่ายค่ะ
หกสิบบาทค่ะ
เอาหกสิบบาท ชมพูห้าสิบ
นี่
เท่าไหร่ฮะน้ำมะพร้าว งั้นขอน้ำมะพร้าวครับ
ฝั่งนี้หนูได้กล้วยมาแล้วหนึ่งหวียี่สิบห้าบาทค่ะ
จ่ายตังค์ดิ อะไรอ่ะ นี่นี่แค่ออกเรือก็เกือบล้มละลายแล้วนะฮะ
มันได้อีกอารมณ์หนึ่งมากเลยค่ะแบบมานั่งเรือตลาดน้ำกินไปด้วยชมวิวไปด้วย
ด้วยด้วยโซเชียลก็ต้องผัดกันกินคนละรอบอะเนาะ โอ้
อ๋อ
นี่มาถึงเสร็จมีน้ำตาลสด ลองชิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ ตรงนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ
อ๋อเคี่ยวน้ำตาลนะฮะ น้ำตาลปึกปกติเขาเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ไปทำกับข้าวทำขนมหวานตำน้ำพริกตำส้มตำ
อ๋อ
หรือว่าไปทำพวกอ่าขนมพวกเบเกอรี่อะไรพวกเนี้ยก็ได้เหมือนกัน ฝึกอย่างนี้
อ๋อ อันนี้
อ๋อ
นี่นี่นี่
เป็นปึกแบบนี้
น้ำตาล น้ำตาลปึก
ถ้าเทลงปี๊บก็คือเรียกน้ำตาลปี๊บอ๋อ
อ๋อ ใช่ ความรู้ใหม่
เพิ่งรู้เหมือนกันเลย
<laughs> โอ้ยก่อนเราไปดูสวนนะ พี่ยังจำสัญญาเราได้ <laughs> เราบอกว่าเราจะพูดคำขวัญจังหวัด
อ่ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดนะ คนสวยโพธาราม
เออหือ
คนงามบ้านโป่ง
อืม
เมืองโอ่งมังกรวัดขนอนหนังใหญ่
อือหือ อืม
ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน
อ่า
ไม่เหนื่อย ขอตัวช่วยได้ไหม จะจบดีอยู่แล้วเพลินค้างคาวร้อยล้าน ย่านยี่สกปาดีค่ะ
อื้อหือต้องชมโปรดิวแล้วเนาะ
นี่ มาช่วยหนูได้ทันเวลา
อ๋อ อันนี้ก็ปีนขึ้นไป
อ๋อ
ใช่
อืม จริงๆให้น้องผมลองปีนดูก็ได้นะ
หนูไม่ต้องใช้บันไดเลย หนูสูง
หยอกหยอก
นี่คือสดๆจากต้น
เหมือนที่ต้มแล้ว
กลิ่นจะจางกว่า
มันมันหวานไหมอ่ะ
มันหวานกว่า
ใช่
มันหวานกว่าต้ม ใครชอบหวานๆหน่อยนะอร่อยเลย
มันจะมีแบบติดหวานกว่านิด่นึง
ใช อันนี้พี่เคยได้ยินว่าน้ำตาลเนี้ย ทำแต่ละพื้นที่อะรสชาติมันจะ ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นเพชรบุรีก็จะเป็นต้นตาล
อ
มันก็จะหวาน
๋อ
อ๋อ
หวานแหลม แล้วสีมันก็จะไม่เหมือนน้ำตาลมะพร้าว
อ่าฮะ อืม แต่ของจากธรรมชาติอร่อยทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> โอเค
ลองปีนไหมคะลองปีนได้
อุ้ยถ้าตอนเหยียบแล้วมันหักล่ะ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้จะเป็นสาร
คะ มันจะไม่หักใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่หักไม่หัก
ป๊อกโพสท่าสวยๆ
นี่นะมานั่งเรือนะขาดไม่ได้ต้องกินก๋วยเตี๋ยว
เรือ
เอ้ยนี่ของแท้เลย
บะหมี่จ้า
เอา <laughs> โอ
โอ้ย้ขอบคุณค่ะ
นี่เลย ครับผมโอ้
อันนี้ต้มยำโอ้ย
มาขอบคุณครับนี่นี่นี่โอ้นี่เครื่องแน่นเครื่องแน่นเครื่องแน่น
พี่เบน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 
อะไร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 อ๋อโอ้ยเท่าไหร่ครับ
ใหญ่ ขอบคุณค่ะ
สี่สิบบาทอันนี้คือหอย
สี่สิบบาท หอยทอดเรือ
ทอด หอยเรือทอดหอยทอดบนเรือ
หอยทอดเรือ
ขายมากี่ปีแล้วคุณยาย
แต่หนูยังไม่เกิดมั้งแล้วลูก
โอ้โห
หนูห้าสิบยังอ่ะ
โอ้ย
ยังยังไม่เฉียดเลยครับ
อายุยี่สิบห้าจนจนเจ็ดสิบแปดแล้วอ่ะ
โอ้ยยายเจ็ดสิบแปดแล้วเหรอทำไมแข็งแรงเงี้ยตราบใดที่ยังมีคนกินของยายอยู่ยายจะแข็งแรงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
โห
<laughs> เอาเอามากรอบๆหน่อยกรอบๆหน่อย นี่ผมล้มละลายแล้วเนี่ยมาเนี่ย
มีป่ะไม่มียายจะเลี้ยง
<laughs> ไม่มีมีมีผมมีผมมี <laughs> นี่ครับ มาเที่ยวตลาดน้ำอ่ะก็ต้องมานั่งเรือดูวิถีชุมชน
นี่ก็คือวิถีเรา
วิถีเรานี่ หมดครับ
ใช่อย่างนี้เขาถึงเรียกว่ามาถึงตลาดน้ำดำเนินแล้วไงคะ
หมดกระเป๋า อือหือ เราไม่ได้มา feel อย่างนี้นานแล้วอ่ะนั่งเรือดูตลาดน้ำอย่างนี้นานมาก
ส่วนแอลก็คือไม่เคยนั่งเรือแบบล่องแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
Outgoing. Outgoing.
อีกหนึ่งสิ่งนะคะ เมื่อเรามาจังหวัดราชบุรีเราก็จะคิดถึงโอ่งมังกรค่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าขนาดในคำขวัญจังหวัดน่ะยังมีชื่อโอ่งมังกรอยู่เลย
ใช
และตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานเก่าแก่นะครับโรงงานเถ้าฮงไทยโรงงานที่นี่เป็นโรงงานเซรามิกแล้วก็ทำโอ่งมาตั้งแต่โบราณแล้วอ่ะ
่ ใช่แต่ว่าเข้ามาคือแบบว่าโอ่งแล้วก็เซรามิกเยอะมากสีสันสดใสสุด
ใช่ดูแบบว่ามันเป็นงานอาร์ตดีนะคือมันร่วมสมัยใช่ไหมเพราะว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคือแบบโห
ๆและทันสมัยมากขึ้น
สีสดใสตระการตามากให้วัยรุ่นเข้ามาดูเพราะที่เนี่ยมันมีทั้งโรงงานมีทั้งเวิร์กช็อปด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ วิชาศิลปะจะต้องมา
อืมได้ข่าวว่านัดไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่ไม่ถนัดงานศิลปะยกให้น้องแอลไปทำงานศิลปะแล้วกัน
<laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยไหมคะ
ไปเลยปะ
ไปเลย นี่เดี๋ยวอาจจะแยกไปทำวิชาศิลปะของแอลด้านนี้นะคะ
อืมที่บอกว่า paint เนี่ยคือ paint paint อะไร
เป็นการ paint ลงโอ่งค่ะ
อ๋อ paint โอ่งอะนะ
ใช่
ใบใบอย่างนี้เลยเหรอ
ใบเล็กๆสิจะบอกว่าจะมาทำอาจจะต้องโทรติดต่อแบบโทรจองเข้ามาก่อนนะคะ
อ๋อต้องโทรจองเข้ามาก่อนให้ได้เตรียมของอุปกรณ์ให้แสดงว่าวางแผนไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ นี่หนูวางแผนมาอย่างดี
อ่ะช่างเถอะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ไปเดินดูโรงงานเพราะที่เนี่ยเขาสามารถเข้าชมได้ฟรีก็เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรเผื่อพี่ได้เซรามิกหรือโอ่งกลับบ้านสักใบโอเคแต่ฉันไม่เอาโอ่งเธอกลับบ้านแน่เลยเอา
อืม สวยนะ
ไม่ไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณตังค่ะ แอลได้นัดคุณตังทำการเวิร์กช็อป paint สีโอ่งเอาไว้ค่ะ
คือตอนนี้โรงงานเรายังไม่ได้เปิดให้มีการ walk in ครับผมถ้าคือถ้าใครจะมาเวิร์กช็อปต้องมีการติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนครับ
อืม นี่แอลตื่นเต้นแล้วนะอยากทำแล้วเดี๋ยวให้คุณตังไปเตรียมอุปกรณ์ให้แอลก่อนเพราะว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของแอลเลย ตื่นเต้นมากๆนี่ตอนนี้อุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วนะคะ คุณตังคะแบบเนี้ยที่แอลเลือกมาเนี่ยก็คือเป็นทรงโอ่งนอกจากทรงโอ่งยังมีทรงอะไรอีกไหมคะ
คือจริงๆมันมีหลายทรงมีหลายแบบหลายหลายราคานะครับคือถ้าเกิดจะติดต่อเข้ามาไงลองคุยกันก่อนเพราะว่าเราได้อธิบายถูกว่ามีอันไหนบ้างอะไรบ้างนี้ครับอย่างแรกนั่นก็คือมีชิ้นงานของเราที่เราเลือกมาก็คือจะเป็นโอ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีสี ก็คืออันนี้เป็นสีที่เราใช้ในการเพ้นท์ในการทำเซรามิกโดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็จะมีพู่กันกับดินสอครับผมประมาณนี้ ขั้นตอนแรกคือเราจะทำการร่างลวดลายลงไปบนชิ้นงานก่อนครับโดยใช้ดินสอ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมทีนี้แบบเนี่ยขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราเลยว่าเราจะเลือกแบบอะไรลงไปครับผม
อ๋อก็คือแล้วแต่เราจะวาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ต่อไปก็คือเป็นการเพ้นสีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมขั้นตอนแรกเราจะ คนสีก่อนเพราะว่าสี ที่เรามาใช้เนี่ยมันจะมีเนื้อดินอยู่ด้วย
ค่ะ
คือเวลาเราไม่ได้ใช้เนี่ยเนื้อดินมันจะตกตะกอนดังนั้นเราต้องคน
อ๋อ คนให้มันเข้ากันก่อนใช่ไหมคะ
นิดนึง ใช่ครับ
เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปต้องไปทำอะไรคะคุณตัง
ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเอาชิ้นงานชิ้นนี้ไปชุบเคลือบแล้วก็นำไปเผาแล้วพอเผาเสร็จเนี่ยเราจะส่งตามกลับไปให้ครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือต้องทิ้งผลงานไว้ที่นี่นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณตังมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ตรงนี้นะก็จะเป็นแกลเลอรี่ที่เขาโชว์ก็จะเป็นเถ้าฮงไถ่ Art Space นะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า เดี๋ยวโซนนี้นะครับเราจะเข้าไปดูช่างที่เขาทำการแกะลายแล้วก็ แปะลายนะครับ แต่ว่าเขาห้ามใช้เสียงนะต้องเบาๆกันหน่อย แบบที่เราเห็นในนี้ก็เยอะแยะไปหมดเลยมีทั้งอันที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็อันที่กำลังเพ้นท์อยู่นะ อันนี้เดี๋ยวเราดูอีกโซนหนึ่งที่เขาเป็นแปะเอาดิน แปะลาย พี่เขาทำอยู่ อืมพอออกจากโซนที่เขาจัดแสดงโชว์แล้วก็โชว์ให้เห็นว่าปั้นยังไงแล้วนะครับตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคือโซนที่เขาขายหมดเลยนะคือถ้าสนใจอันไหนก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปที่ information ข้างหน้าสอบถามราคาได้เยอะมากขอบอกว่าเยอะมากเหมือนหาสมบัติเลยอะ
เสร็จแล้วค่ะพี่เบนมายืนทำอะไรตรงนี้
นี่ไงยืนถ่ายรูปอยู่เพราะว่าที่เนี่ยมีจุดถ่ายรูปเยอะมากพี่เดินวนเนี่ยโหเขากว้างกว่าที่เห็นนะ
อืม
และนี่เป็นไงไหนของมาโชว์ไม่เห็นมีเลย
นี่ไงเขาต้องใช้เวลาเอาไปเผาอีก
นึกว่าเป็นระบายสีทิพย์
ไม่สิเขามีเวลาในการเผาไงพี่เบนอยากรู้พี่เบนต้องไปติดตามดูในรายการเราตอน on air ไง
นึกว่าให้พี่ตามเข้าไปอยู่ในเตา
ไม่ใช่
ก็คือต้องรอเผาใช่ไหมอ๋อแสดงว่ามันเป็นเคลือบอะสิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องเอาไปเคลือบด้วย
โอ้รอลุ้นรอลุ้น
ก่อนถ้าใครจะมานะที่เนี่ยเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นเลย
อ๋ออันนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วเดี๋ยวเราต้องไปอีกที่หนึ่ง ไปกัน
Outgoing. Outgoing.
ที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งที่นะที่คนมาจังหวัดราชบุรีไม่ควรพลาดควรมาเช็คอินที่นี่ค่ะ
ใช่แล้วที่นี่คือกระท่อมอินทาฟาร์มคาเฟ่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเห็นบอกมีตั้งสองโซนเลยนะ
ไปเร็ว มาเร็ว
นี่นะพอเข้ามาในกระท่อมอินทาฟาร์มคาเฟ่ by อินเลยาเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกอบอุ่นมากเลยแล้วที่สำคัญอยู่ติดทะเลสาบด้วย
ใช่แบบเป็น feel เหมือนแบบต่างประเทศละมุนไปหมดเลยค่ะ
ต่างประเทศทิพย์ใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไหนบอกจะลองท้องไงเธอลองท้องนี่คืออันนี้อย่างเดียวนี่
อ๋ออันนี้รองท้องเหรอคะเนี่ย
chili cheese dog เนี่ยแล้วก็พร้อมกับน้ำเนี่ย sunny orange yuzu เนี่ยอันนี้คือรองท้องแต่อันเนี้ย
อันนี้ก็คือรองท้องเป็นเซตแบบเบอร์รี่ไง
จ้ะ
ค่ะ อันนี้เป็นแบบสโคนสโคนบลูเบอร์รี่อย่างเงี้ย
อ่าฮะโอเคแล้วนั้นน่ะ
เออบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
อันนี้ล่ะคะ
แล้วก็ชีสเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ
อันนั้นเบอร์รี่ด้วยไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นผลไม้เหมือนกัน
อะไรเอ
เป็น honey อะโวคาโดค่ะ
่ย เป็น signature ของที่นี่ด้วยใช่ไหมได้ยิน่
ใช
น่ากินน่ะแต่พี่ขอจัดการของพี่อันนี้เชิญแอลจัดการเลยจ้ะ
ได้ค่ะ หนูจะลองท้องเบาๆก่อน
เออแล้วที่สำคัญนะเมื่อกี้ตอนพี่ไปสั่งน้ำอ่ะเขาบอกว่าตรงเนี้ยมีพื้นที่เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
อินเลยาเนี่ยคือเขามีทั้งโรงแรมมีทั้งร้านอาหารด้วย
มีฟาร์มด้วย
เอาแอบไปรู้มาเหมือนกันเหรอ
ใช่ แต่ตอนเนี้ยเราแบบว่าเคลียร์ในส่วนของคาเฟ่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปของคาวอีก
อ่าฮะ นี่คือจะไปร้านอาหารต่อใช่ไหม
มันก็ต้องมาให้ครบครบหน่อยนึง
อ่าโอเคเราไปถ่ายรูปเล่นนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปร้านอาหารต่อดีกว่า โอเคจ้า นี่นะจากโซนคาเฟ่ตอนนี้เราอยู่ในโซนของร้านอาหารแล้วเพราะอย่างที่บอกว่าอินเลยาเขามีหลายโซนแล้ว
ใช่ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการดูพระอาทิตย์ตกริมทะเลสาบนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วแล้วนี่พี่จองโต๊ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันเลยดีกว่า
หิวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
งั้นรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปร้านอาหารแล้ว
ไม่ไม่ไม่หนูไปด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ระหว่างที่เรารออาหารนะคะพี่เบนแบบวิวบรรยากาศข้างหลังของเราคือแบบสวยมาก
ใช่สิไม่งั้นพี่ไม่จองโต๊ะนี้หรอกเพราะวิวตรงนี้เห็นพระอาทิตย์ตกชัดมากแต่นี่เขาตกเร็วมากเลยนะเพราะว่ามีทิวเขาอ่ยู่ข้างหลังไงเผลอแป๊บเดียวนี่รับภูเขาไปแล้ว
ใช เนาะแต่ว่าแป๊บเดียวเองมันละมุนมากเลยอ่ะ
ใช่แต่ก็ยังดีนะต่อให้พระอาทิตย์ตกไปแล้วอ่ะก็ยังมี วิวที่เป็นเกาะอินเล
ใช่ด้านหลังของเรานี
ดูสิ เปิดไฟแล้วสวยเหมือนกันนะเขาบอกว่าใช้จัดงานอีเวนต์ได้ด้วยนะสนใจจะมาจัดไหม
่ อุ๊ยงานอะไรนะเดี๋ยวขอคิดดูก่อน
แซยิด
<laughs> นานเกินไป
นี่หลังจากดื่มด่ำจากบรรยากาศพระอาทิตย์ตกแล้วนะ ตอนนี้อาหารมาเต็มโต๊ะแล้ว พี่ก็สั่งมาแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นขาหมูทอดกรอบ
ค่ะ
ผัดชาทะเล ยำผักกูดทะเล แกงปลาปลาคัง แกงส้มแปะซะปลากระพง นี่คือแบบขึ้นชื่อทั้งนั้นเลยนะ
มันว้าวมาก สุด
กลิ่นนี่แบบมาเต็มเลยแล้ว
ๆ หอมมากที่นี่นะคะ วันเวลาเปิดปิดนะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสามทุ่มเลย
อืม
ส่วนวันหยุดนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงค่ะถึงสามทุ่ม
แล้วเวลาไหนที่ควรมานั่งดูพระอาทิตย์ตกเนี่ยรู้ป่ะ
ถ้าพระอาทิตย์ตกนะคะ ควรจะมาประมาณห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
โอ้
และที่สำคัญนะแบบวิวทะเลสาบอย่างเงี้ยถ้าใครอยากดื่มด่ำแบบว่าเต็มที่นะคะ ที่เนี่ยเขามีห้องพักด้วยมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ห้องค่ะ จะแบบเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกอย่างนี้เหมือนกันแบบว่าวิวสระว่ายน้ำก็ดีมากๆเลย
อืม แต่ได้ข่าวว่าห้องพักเนี่ยต้องจองล่วงหน้านะเพราะเต็มตลอด
ตอนนี้แบบกลืนน้ำลายเอือกๆแล้วนะ
ให้กลืนน้ำลายไปเดี๋ยวพี่ลงมือก่อนดีกว่าให้เธอดื่มด่ำบรรยากาศไปเลยเดี๋ยวฉันกินคนเดียว
<laughs> หนูอยากดื่มด่ำสิ่งที่อยู่ข้างหน้าหนูด้วยสิ
อ้าวงั้นเรามากินข้าวกันตักข้าวมา
ไปค่ะ
ไงแอลวันนี้สนุกไหมกับการเที่ยว one day trip ที่ราชบุรี
สนุกมากๆเลยค่ะ ถือว่าหนูอะนะวันนี้ได้แบบประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลย
นั่นคือข้อดีของการออกมาเที่ยวไงเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมีเวลาว่างก็อย่าลืมออกมาเที่ยวกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ